นี่ครับ เราก็เดินตรงมาจากทางที่ลงวัดนะครับ มาทางด้านขวามือ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับนี่เลย ปังเมล่อนในตำนาน เซต แล้วเดี๋ยวนี้มีเป็นขายเป็นเซต
นี่ไงเขากินแล้วนะ
เซตหนึ่งกับเซตสอง สามชิ้น ว้าว ไม่ใช่
เขามี
ไป
ให้เล่นฟรี แฟนให้ตังกิน เอาแบบธรรมดาเนาะ
จ้ะ
นี่ราคา ราคาเท่าไหร่อ่ะ แบบมีไอติมห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ได้ต่อแถว มีแบบมันหวานด้วยนะ
ไม่เอา
อ้าวคราวที่เราตัวเองบอกอร่อยไม่ใช่เหรอไอ้ที่เป็นในนั้นอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อยากลองกินในที่เป็น
อยากกินแบบไอติมเหรอพายกินแล้วรอบที่แล้ว
พาย อร่อยไหม
มันหวานอะพายพายแอปเปิ้ล
หรอเอ๊ะไม่เป็นไรเอาปังเมลอนละกัน
แฟนจะเอา ปังเมลอนอืมไม่เอาสองอัน
อันเดียวก็อิ่มแล้วนะ ไม่เอาอันเดียวพอ
เอาปังเมลอนใส่ไอติมหรือเอาปังเมลอนธรรมดา
ธรรมดาพอแต่ไอติมเดี๋ยวกินไม่หมดละลาย กินชาไม่ได้ ไม่ใช่แล้ว
สองร้อยยี่สิบเยน
ปังเมล่อน ในตำนาน
ไปตรงนู้นเถอะหนาว หนาว
เอ๊ะไปตรงนู้นคือ
ตรงนี้มันไม่ค่อยหนาว หน้าร้าน ปังเมลอนรอบสอง
บิ
อยากให้ดูหน้าว้าว
สุดยอดหอมมาก
อืมอุ่นๆนะนกจะแย่ง มันจะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนะดูดิ อืมอย่างเงี้ยดูดิ
อืม
นิ่มไหม อืมกรอบ
ร้อนๆเลยนะคราวนี้ควันออกเลยเมื่อกี้
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
หรอ คืออะไร
ไข่แฟน เอาแล้ว คนถ่ายอร่อยไหม สุดยอด อืม
ข้างนอกมันจะกรอบๆ
อืม
ข้างในมันก็จะนิ่มๆ อืม อร่อยมาก
ต้องลอง
ไม่ควรพลาด ต้องมาลอง